เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีลิงที่วิวัฒนาการแล้วทุกๆคนด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile แล้วก็ผม F D O F คนเดียวคนเดิมนั่นเองนะครับผม วันนี้นะฮะก็ Solo Rank Legendary นะฮะผม ด้วย Fennec นะฮะเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะฮะเจ้าตัวโกงนั่นเองแต่ว่า Fennec กำลังจะโดน nerf มาอีกประมาณ สองถึงสาม วันนะฮะไม่เกินนี้นะยังไง Fennec น่าจะโดน nerf แน่ๆนะแต่ไม่รู้ว่าจะเล่นได้หรือเปล่านะครับ คือไปดู spoil ได้นะครับใน YouTube นั้นน่าจะมีคนทำไว้เยอะแล้วนะฮะไปดูได้เลยนะครับ Fennec โดนหนักๆเลยนะครับ ก็เรื่องกระตุกนะครับ เรื่อง booster ที่ผมพูดในคลิปที่แล้วก็คือโปรแกรมที่ช่วยทำให้เหมือนเล่นและลื่นขึ้นอะเราพูดง่ายๆนะครับ ก็คือถ้าผมเล่นปกติโดยไม่อัดคลิปมันช่วยได้เยอะเลยครับ คือไม่กระตุกเลยดีกว่า ผมไม่กระตุกเลยถ้าผมไม่อัดคลิปนะครับ คือเล่นได้ปกติเลยนะครับ แต่ถ้าอัดคลิปอะตอนแรกผม เอ๊ะ ว่างงว่าทำไมมัน lag มันกระตุกเวลาอัดคลิปนะก็คือผมตั้งค่าในตัวแอปตัวอัดนะฮะมันตั้งค่าสูงไว้หน่อย ผมลดลงแล้วนะฮะแต่ว่าในคลิปนี้ที่ท่านผู้ชมกำลังดูอยู่อะผมยังไม่ได้ลดด้วย แต่ตอนผมเล่นเสร็จแล้วอะผมเอาไปทดลองนะฮะก็คือลดแล้วก็โอเคขึ้นเยอะเลยนะครับ แต่ว่าพูดง่ายๆตัวโปรแกรม Booster ที่ผมใช้อะถ้าไม่ได้อัดคลิปอะผมบอกเลยว่าผมไม่กระตุกเลย จากที่กระตุกยับยับเลยนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ไปลอง พี อาร์ นะครับ คือเล่นแต่ เอ็ม พี นะ คือไม่กระตุกเลยนะครับ คือเล่นลื่นปกติเลยนะ แต่ว่ายังไม่แน่ใจว่าจะบอกเพื่อนๆดีไหม ผมกลัวว่าโดนแบนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะว่ามันเป็นโปรแกรมช่วยเล่นหรือเปล่านะฮะ แต่ว่ามันก็เป็นแค่บูตเครื่องอะเนาะ เอาไว้มีผู้รู้มาบอกแล้วอะค่อยบอกอีกทีนึงกันหรือเพื่อนๆคนไหนอยากรู้โปรแกรมนี้นะที่ผมเล่นก็ลองคอมเมนต์มาดูได้นะฮะเผื่อผมจะบอกแล้วกัน โอเค พูดเยอะแล้วตอนนี้จะผ่านไปครึ่งเกมแล้วมั้งเนี่ย ก็โอเคครับปา Hunter ไป วิ่ง ปืนคู่ครับนี่ไง นี่ไงยิงครับดิ ยิงหืมไปไง โอ้โห โอ้โห โอ้โหห้าคิวติดต่อกัน โหดกว่านี้มีไหมนี่ โอเค อุ๊บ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 ในคลิปนี้ก็คือยังไม่ได้ลื่นมากนะ ก็ยังมีแหลกๆบ้างนะครับ แต่ว่าดีขึ้นเยอะนะครับ ผมก็หาวิธีของผมไปเรื่อยนะครับ โอ้โห โอ้โห ตอนนี้ยัดระเบิดเข้าไปเลย หนีกัน ไม่ไหวครับ Hunter ไป Hunter ไป นี่ โอเค เอ้ย เช็ดเม็ด โอ้ย เกือบตาย โอเคนะครับ ผมชอบอ้อมหลังนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ติด โอ้โห ติดป้อมปืนตัวเอง <laughs> แล้วก็ป้อมปืนก็พังกันด้วย ไม่เป็นไร นะครับ เดี๋ยวตอนนี้วิ่งไปใหม่ มันอยู่ข้างในหมดเลยนะ โอ้โห สีแดง โห ปาระเบิดอัดเข้าไปครับ เพื่อพังป้อมมัน เพื่อเราจะได้เข้าง่ายทำอะไรจ้าหนู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ไงล่ะ ทำอะไรจ้าหนู โอ้โห ไม่พ้นนะครับ คือแรงค์สูงๆเขาจะเล่นแบบว่า พวกบุกๆอย่างผมก็มีอยู่นะครับ แต่ว่าคนที่เล่นซุ่มก็มีพอสมควร แต่ส่วนมากจะเป็นบุกนะครับ พวกซุ่มมีไม่กี่คนหรอกครับ แต่ว่านั่นแหละไม่กี่คนที่เป็นปัญหานะครับ บอกเลยพวกซุ่ม คิดแต่โอ้โห เอ้า อันนี้ไม่เห็น ไม่เห็นเหรอ คิดว่าพวกเดียวกัน คิดว่าพวกเดียวกัน เอ้ย โอ้โห อันนี้ผมพลาดเองนะครับ ผมพลาดเอง โอเควิ่งไป โอเค โอเค ผมอะปรับเปลี่ยนตั้งค่าความไว ตั้งค่าไจโรไปเรื่อยๆนะครับ ไม่มีตายตัวมากมายหรอกครับ แต่ว่าหักลบไม่เกินห้านะฮะ ก็ถ้าใครอยากรู้ก็ลองไปดูคลิปได้นะครับว่าผมปรับไจโรยังไง แล้วก็การแต่งปืนของ Fennec ผมก็เปลี่ยนแล้วนะครับ จากที่เคยทำคลิปไปผมก็เปลี่ยน โอ้โห เนี่ย Fennec ยืนดักไปไง ในคลิปที่ผมเคยแต่ง Fennec สอนแต่ง Fennec ไปก็คือไม่ได้ใช้แบบนั้นแล้ว แต่ว่าเปลี่ยนไอเทมสักสองชิ้นเงี้ย ผมจำไม่ ผมจำไม่ได้แล้ว แต่ผมเปลี่ยนนะครับ ไม่รู้ในเกมนี้หรือเปล่า หรือในเกมที่สองนะ เกมนี้น่าจะยังไม่เปลี่ยนนะครับ แต่ในเกมที่สองผมเปลี่ยนนะครับ คือเปลี่ยนจริงๆเลยอะ แบบไม่ได้แบบเปลี่ยนเล่นๆอะ คือเปลี่ยนไปใช้แบบนั้นจริงๆเลยนะครับ โอเค เล่นไปเดี๋ยวมันก็เข้ามือเองฮะ ชอบแบบไหน ไม่ชอบแบบไหน โอ้โห เป็นไง แต่การแต่งแบบเนี้ย มันจะเล่นทางไกลได้ดีครับ แต่มันขึ้นสโคปช้า อะไรกูเพิ่งวางป้อมปืน ป้อมปืนกูแตกอะ โอ้โห แบบที่ผมสอนแต่งคือกระบอกเนี้ยในคลิปที่ผ่านมานะครับ มันจะขึ้น ขึ้นสโคปช้า แต่ว่าทางไกลอะ มันจะโอเคเลย อุ๊ย โอ้โห เอาตัวหลังได้ ตัวนี้ไม่ได้ ยังไง โอ้โห เพื่อนล้านนะครับ <tsk> แหม แต่ว่าที่ผมปรับใหม่อ่ะ มันเป็นตัวที่ขึ้นสโคปไวขึ้นมากๆ แล้วก็ระยะยิงน้อยลงครับ แต่ว่าเรื่องแรงดีดก็มากขึ้น แต่ผมคุมปืนพวกนี้ได้อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูในเกมที่สองได้เลยนะ ยิง เอ้ย โอ้โห ไม่ตาย เอ้ย โอ้โห ตายเลย กระสุนหมด โอเค ใครจะชนะวะเนี่ย ลุ้นไปเรื่อยๆนะครับ มีสิทธิ์แพ้ มีสิทธิ์ชนะ โอ้โห สองตัว กระตุกกระตุกบ้างนะ บางทีกระตุกก็อย่าไปโทษโทรศัพท์ โทษเกมนะ ไปที่เน็ตก็มีนะครับ เน็ตผมอย่างเงี้ย เน็ตผมไม่ค่อยดีนะครับ บางทีนะมันกระตุกนู่นนี่นั่นก็ต้องไปที่เน็ตครับ หลายๆองค์ประกอบอะที่ทำให้มันกระตุกครับ โอเค โอ้โห ยิงไปดิ ยังไง โอ้ กระตุกกระตุกกระตุกเนี่ย เห็นไหม กระตุกอะ มันเนี่ย โอ้โห มีแจ้งเตือนขึ้นมาเลยกระตุกมั้ง ผมไม่แน่ใจนะ เฮ้ย โอ้โห ผมไม่เห็นตัวหน้านะฮะ อ๋อ ไม่ใช่ตัวหน้ายิงนี่หว่า ตัวหลังยิงนะครับ นึกว่าตัวหน้ายิง โอเค ปาระเบิดไป วิ่งไปแล้วตอนนี้ ปาระเบิดคอนเข้าไป โอ้โห โดน ผมยิงป้อมให้เพื่อนก่อน โอเค เพื่อจะได้เข้าง่ายๆนะครับ โอ้โห โดนลอยหลังว่ะ ไม่เป็นไร อย่างน้อยเราก็พังป้อมให้เพื่อนได้แล้วนะ ไม่ใช่ป้อมดิโล่นะฮะ ไปไหนจ๊ะ ไปไหนจ๊ะ หลังแตกไปดิ หลังแตกไปดิ น่าจะจบแล้วนะครับ น่าเราจะชนะนะผม ทีมเราชนะแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ใกล้แล้ว ดักก่อน ดักอยู่ข้างนอก ผมไม่ชอบยืนจุดนะ แม่งยืนเหมือน เหมือนยืนให้ ให้เขายิงอะ ยืนจุด อันนี้ผมโง่เองไง <laughs> โอเค นี่ไงยิงเราเหรอ โอเค จบแล้ว ไปเจอกันเกมที่สองครับ กับ Fennec ที่แบบขึ้น scope ไวนะ
One hour later.
โอเคครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับเกมที่สองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็อันนี้คือผมเปลี่ยน Fennec มานะฮะ ก็คือเปลี่ยนไอเทมสองชิ้นนะ ก็คือเปลี่ยนพานท้ายเป็นไม่ติดพานท้าย แล้วก็ลำกล้องเป็นตัวที่ขึ้น scope ไว แล้วก็เดินเร็วนะครับ ไม่ได้ติด ไม่ได้ติดที่มันเพิ่มระยะยิงแล้วนะ คือจะเพิ่ม ถ้าสังเกตดีๆ สอง สองเกมฮะ เกมนี้จะขึ้น scope ไวกว่า แล้วก็จะวิ่งไวกว่านะครับ โอเค โอ้โห อันนี้ผมปาติด อันนี้พลาด โคตรพลาดเลย ผมปาติด แพ้ จบ นะฮะ ผมปาติดนะครับ แต่สังเกตดีๆ ตอนผมซูมนะ มันจะขึ้น scope ไวกว่านะครับ แล้วก็วิ่งไวกว่าด้วย ถ้าสังเกตดีๆ มัน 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 มันห่างกันนิดเดียวครับ มันไม่ได้ต่างกันมาก โอเค ขึ้น scope ไวขึ้น เห็นไหม สังเกตดีๆครับ ตึ๊บ นี่ไง เห็นป่ะ คลิปที่แล้ว ไอ้ ไม่ใช่คลิปที่แล้ว ไอ้เกมก่อนหน้านี้คือขึ้น scope ช้ากว่านี้นะครับ แต่นี่ที่ผมคุมนิ่ง เพราะว่าเล่นจนชินแล้วนะครับ ปกติมันไม่ได้นิ่งอย่างนี้นะ ปืนผมบอกเลยเกมแรกอะนิ่งกว่า อันเนี้ยนิ่งน้อยกว่านะครับ คือดีดมากเลย คือเล่นอะรู้เลยนะครับ แต่ว่าผมชอบ ปืนดีดๆโคตรชอบเลย ปืนนิ่งๆผมไม่ชอบนะ แปลกไหม โอ้โห ไอ้นี่ โอ้โห โดด โอ้โห โดดเป็นลิงเลยเว้ย ลูกซองโดดเป็นลิง อุ้ย อุ้ย โอ้โห เปลี่ยนแม็ก อะไร ทำอะไร เฮ้ย ลูกซองมาอีกแล้ว โอ้โห เสียจังหวะ timing เมื่อกี้ไปติด barrier สีเขียว ติดหมดเลย ไม่เป็นไรครับ ดูจังหวะ ดูอะไรไป เกมนี้น่าจะแบบลื่นขึ้นจากเกมที่แล้วนะครับ แต่ว่ามีช็อต มันก็ยังมีช็อตที่มันกระตุกกระตุกบ้างนะฮะ โอเค อย่า ลูกซองจะชาร์จเราเหรอ ลูกซองถ้าเราเห็นเขาก่อนก็สบายครับ อุ้ย โอ้โห อ้าว โดน snipe นี่หว่า นึกว่าโดนตัวหลังรถกระบะ ปะโถ โห ตอนนี้เราอยู่เกือบท้ายตารางเลยนะฮะ ไม่ไหวเลยทีเดียว ไม่เป็นไรฮะ ไม่ต้องรีบ เล่นเรื่อยๆฮะ แพ้ก็แพ้ กากก็คือกาก <laughs> ยิง เอ้ย โอ้ย โอ้โห ลูกซอง ซ้ายมือแน่ๆ นี่ไง โอ้โห โอ้โห ลูกซองเงี้ย แม่งเจอแต่ลูกซองกับลูกซองทั้งนั้นเลย ไม่เป็นไร แพทหน้าก็น่าจะเป็นแพทของลูกซองเหมือนเดิมนะ ลูกซองก็ยังเล่นได้ เป็นไงล่ะ เอ้ย อะไรติดขา ตายแล้วกู โดนไอ้เทอร์ไมต์ติดขานะครับ โอเค ลูกซองไม่น่าจะโดน nerf หนักนะ ลูกซองน่าจะเล่นได้แต่ว่า โอ้โห กูไม่ได้เดินไปไหนเลย Fennec นี่โดนหนักมากๆเลยนะครับ ไม่แน่ผมอาจจะเปลี่ยนไปเล่น อ่า เอ็ม เอ็กซ์ ไนน์ ในแพทหน้านะครับ ไม่แน่ ไม่แน่ ต้องดูก่อนครับว่าปืนไหนที่เล่นได้ อาจจะเป็น Fennec เหมือนเดิมก็ได้นะ ต่อให้มันโดน nerf แต่ว่าเขาไม่ได้ nerf ความไวในการลั่นกระสุน แล้วก็เขาน่าจะ nerf ส่วนของการยิงแบบไม่เล็ง แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ ระยะยิงมันจะสั้นลงนะครับ อันนี้ผมกระตุกเพราะว่าแบตจะหมด <laughs> ไปเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละฮะ มันเลยทำให้ไม่แน่ใจว่า Fennec อาจจะเล่นได้เหมือนเดิมนะครับ ต้องดูก่อนดูก่อน แต่มันเปลี่ยนลูกกระสุนช้า สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อที่หนัก ถามว่าหนักไหม ผมว่าหนักเลยนะ เพราะ Fennec มันถ้าประชิดมากๆ ศัตรูหลายคนมัน โอ้ผมยิงเขาไม่ทันอ่ะ อันเนี้ย ผมเลยขึ้นตามนะครับ แล้วก็ตายห่า <laughs> ไม่เป็นไรนะครับ ไม่แน่ใจว่าแพทหน้า Fennec เล่นได้ไหม ต้องรอดูนะครับ เพราะว่าหลายๆอย่างก็เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนกระสุนก็ช้า อ้าว อันนี้ทำไมผมตายอ่ะ ผมไม่ได้ฆ่าตัวเองนะเว้ย ทำไมผมตายครับ ใครรู้ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะ ผมงงมาก ผมโดนบ่อยมากแล้วแบบเนี้ย ระเบิดเข้าตัวเองตายอ่ะ ใครรู้บอกด้วยนะฮะ ยิงเข้าไปดิ แต่ผมอยากให้ Q ไอ เอ้ย ไม่ใช่ ไอ คิว เอ็กซ์ อาร์ กับ เอ็ม เอ็กซ์ ไนน์ ขึ้นแท่นแทน Fennec นะ ผมรู้สึกว่าผมอยากเล่นสองปืนนั้นมากกว่า ผมเบื่อ Fennec แล้วด้วยฮะ มันเล่น ผมเล่นตั้งแต่ใน บี อาร์ ผมเล่น Fennec มาหลายเดือนมากแล้วครับ หลายเดือนมากๆนะครับ มันคือ Fennec นี่มันอยู่เป็นปีแล้วนะครับ โอเค มันมา มันมา มาแล้วหายหายแล้วก็มาแล้วก็หายแล้วก็มาแล้วก็หายอยู่อย่างเงี้ย อารมณ์มันเหมือน เอ เค ใน บี อาร์ อยู่งั้นตลอดอ่ะ โอ้โห เซ็งเหมือนกันนะบางที ปืนไหนที่มันฉุดๆ อยู่ปืนเดียวก็ไม่สนุกแล้วครับ อยากให้ไอ้ เอ็ม เอ็กซ์ ไนน์ กับ คิว เอ็กซ์ อาร์ ขึ้นนะ จะได้มันๆสักหน่อย โอเค ตอนนี้ยิงไปดิปืนคู่ไปดิ ยิงไปดิ สองตัวสามตัว มีไหม มีไหม มีไหมจ๊ะ น่าจะไม่มีแล้วนะครับ โอเค อื้อหือ อื้อหือ กดหัวยับยับ กด อุ๊ย โอ้โห อันนี้แพ้ อะไร ปาระเบิด เอ้ย ไม่ใช่ระเบิด Predator เอ้ย ไม่ใช่ Predator Hunter อะไรของกูเนี่ย แล้วก็รถไถนานะครับ อะไร ทำอะไรจ๊ะ โอ้ย โดนหง โดนหลังๆนะฮะ เราขึ้นมาเป็นที่สองแล้วจากรองโลนะครับ ตอนแรก ไม่เป็นไร ยิงไว้ ยิงไว้ยังไง อื้อหือ เฮ้ย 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 ยิงไว้ดิ เอ้ย โอ้โห ดีนะกระสุนพอ โอเคครับ จบไปที่เรียบร้อยนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับผม ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับ คลิปนี้ก็เล่นให้ดู เหมือนเดิมฮะ Fennec เจ้าเก่าเจ้าเดิม เพิ่มเติมคือความโกงนะครับ แพทหน้าไม่รู้ว่าจะเล่นได้หรือเปล่า เดี๋ยวมาเรามาดอ เรามาดออะไรล่ะ เรามารอดูกันนะในแพทหน้านะว่าเล่นได้หรือเปล่านะ ก็บ๊ายบายนะครับคลิปนี้